มาเด้อจ้า กินข้าวกับอีหยัง อันนี้ผัดลูกชิ้นนะคะ ที่ทำคลิปไป <laughs> ผัดลูกชิ้นใส่ผักกาดขาว อันนี้นมถั่วดำนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ถามว่า คือบ่เตรียมน้ำไว้ อันนี้น้ำเปล่าเด้อพี่น้อง แก้แค้น <laughs> แค้นนี่คือบ่ได้โกรธแค้นเด้ ภาษาไทยว่ากลัวอาหารติดคอค่ะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ผัดลูกชิ้น ผัดลูกชิ้นนะคะ อันนี้อิหยัง มันเป็นตับเด้พี่น้อง มันคือช็อกโกแลต <laughs> ขนม กินข้าวเสร็จก็กินขนม ผัดไปนำ ไอไปนำ กระดอกกระแดก I love you อะ <laughs> ใส่บักพริก พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียม ก็น้ำมันหอย ใส่แค่นี้แหละจ้ะ มันก็แซ่บแล้ว เฮ็ดกินง่ายๆ ถ้าเฮาเอาเสียงเพลงลงในติ๊กต็อกน่ะ มันจะเฮ็ดให้เปิดค่าการมองเห็นเยอะนะคะ แต่ถ้าอัดแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยเปิดค่ามองเห็นหรอกค่ะ แล้วก็คนจะมาเม้นต์มาคอมเมนต์เราน้อย แต่เพื่อนๆ อย่าน้อยใจนะคะ เดี๋ยวหมีตอบกลับทุกคนนะคะ คอมเมนต์จะทยอยตอบกลับค่ะ ก็คือว่าหมีมีติ๊กต็อกทั้งหมดห้าช่องนะคะ ก็จะตอบช้าหน่อยก็ขอโทษเพื่อนๆ นะคะ แต่จะพยายามไปกดใจให้ทุกคนและก็ตอบกลับทุกคนนะคะ จะพยายามนะคะ มื้อนี้บ่แล้วกับมื้ออื่นก็แล้ว มื้อฮือต้องแล้ว สิ้นเดือนต้องแล้ว โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวไปหาทุกคนนะคะ รักเพื่อนทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนหมีนะคะ หมีรับเป็นเพื่อนทุกคนนะคะ แอดได้เลยนะคะ สีแดงๆ ที่หมีจะ เวลาหมีทำคลิป หมีก็จะมาคอมเมนต์เพื่อเปิดค่ามองเห็นให้กับตัวเองข้างล่างใต้คลิปเนี่ยค่ะ เสื้อสีแดงทั้งหมดเลย ชื่อรัศมีชาวสวน ก็กดติดตามไปเป็นเพื่อนทุกช่องนะคะ ไม่ได้ยกเลิกใครเลยนะคะ ก็คือรักเพื่อนทุกคนนะคะ รักเพื่อนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย